สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ย
งานไหมครับ
วันนี้เขามายางเล่นงานไหมขอนแก่นครับพี่น้อง วันนี้พาซีแกรมพอดีว่า ข่อยกับมาตุลาพอดีแล้วก็พรุ่งนี้เราจะบินไปที่พัทยานะครับ เราจะบินไปที่คอนเสิร์ตพัทยาสายสามก็เลยว่าเอองั้นเรามาเดินงานไหม อันนี้ครั้งแรกของปีบานฟินแลนด์ดิก็คือเรามาเดินครั้งแรกแต่ว่าอันนี้ก็คือทุกปีอยู่แล้วนะของขอนแก่นเนาะแต่ว่าพ่อบีก็คือมาเดินครั้งแรกเพราะว่าเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่ามาออกไปมามามาแสดงตัวมาอีเวนต์แต่ว่าครั้งนี้มาเดินครั้งแรกเลยเดินชมงาน ปกติเป็นคนอุดรธานีครับพี่น้องยางแต่งานถุงสีเมือง แต่ปีนี้ไปมายางกันอย่างก่อน งานไหมเมืองขอนแก่น แต่ว่าคนหลายหลายพี่น้อง กู้ไปใส่มือเนี่ยกู้
ไม่มาครับครูมีครูอยู่กับเพื่อน
ครูมีนัด ครูมีนัดวันนี้เราจะโกรธครูหนึ่งวันก็แล้วกันวันนี้ เนาะ FC เราจะโกรธให้ครูหนึ่งวันก็แล้วกันเพราะว่า บอสชวนแล้วครูบอกว่าครูมีนัดแล้วเออเราก็เลยเอ๊ะงั้นเราก็ไปกันสองคนดีกว่าครูทิ้งเราแล้วใช่ไหม
ใช่
เออไปห้องไปยังหาแนวกินพี่น้องหิวเขาวแห้งตอนนี้หิวเขาวแห้งอีหลี
โอ้ยลูกหลานเห็นแต่อยู่ในคลิปได้ดิแม่ ในคลิปได้ดิแม่นี่แม่ เสียงดี
เสียงดีป่ะแม่
แม่เบิ่งไปประจำได้ดิแม่
มาดู
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ เชิญครับ นี่ซุปเปอร์สตาร์ขอบคุณครับ เข้าไปเลยลูก
วันนี้วงอยู่ที่อสองแก้วอะไร วงอยู่ที่วง
อ่าอ่อนซ่อน FC เพิ่นครับ
ครับผมครับ ได้ไหมได้อยู่เนาะ
อ่อนซ่อนพอกับลูก อ่อนซ่อนพอกับลูก FC หลายหลาย
มากมากนะครับ ขนมจีนน้ำยาป่า เอ้ยเอาน้ำยาน้ำยา
อันนี้น้ำย
น้ำยาขนมจีน อันนี้ของตากล้อง
แม่นบ่
น้ำลาวใช่ไหม อันพยาบาลฟินแลนด์ได้กับอันขนมจีน
ขนมจีน
แต่ว่าผู้ลางคนได้อย่างบูก็ได้ก็ได้เอาน้ำปลาดูบ้านได้ซิมอยู่
กะเพราครับ คือมาเส
เอาใส่นี่บอก
กะเพราไข่ดาว
กะเพราอันหมูกรอบ
กรอบไข่ดาวอ่าจานเบอร์เริ่มเลย
ไข่ดาว พรุ่งนี้ซีแกมจะได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วย แต่ว่า ขึ้นคนละไฟกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไฟขึ้นจากอุดรพี่น้องแต่ว่าพรุ่งนี้ขึ้นจากขอนแก่น
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับจะได้ขึ้นเครื่องครั้งแรก
ดีใจครับ
ดีใจเหรอครับตื่นเต้นไหมครับ กินนอนรับป่ะหลังมาแรง
เต้นครับ
ฮะ
เอาแต่พวกเรา
หลับพี่เกา
นั่งหมักนอน
จำแล้วก็จำแล้วก็ตื่นเข้ามามาดูน้องๆไว้ในถึงเวทีนี้
อะไรนะ
จำเมื่อคืนเมื่อเช้าจำตื่นเช้ามานะครับ จำตื่นมาดีใจแล้วตื่น
บอก
ลุกขึ้นเต้น
เมื่อเช้าตื่นมาดีใจว่าจะขึ้นเครื่องบินมา ตื่นมาดีใจ
เข็มขัดป่ะครับ
วันนี้เราพาน้องซีแกมมาซื้อเข็มขัดไปขึ้นเวทีด้วย
โอ้ ครับ เขาไปเรียกไปลูกไป
ชอบชอบตรงไหนเอาตรงไหนลูก
น้องเป็นดาราไหมผมคุ้นคุ้นอยู่ดิ
คุ้นไหม
คุ้นคุ้นอยู่ดิ
ดาร่าหน่อยดาร่าหน่อย
เรียนว่ะโอ้ย จำ
ชอบลายไหนลูกสีแบบไหน เอาไว้ขึ้นเวที
พวกนี้ครับใช้ดีครับแต่ล็อกล็อกได้เลย เราไม่ต้องไปตัด
ชอบสีไหน
เอา
สีนี้ป่ะ เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยหนึ่งครับผม
ร้อยหนึ่ง อ๋อมันมันก่อนได้เลยใช่ไหม
ล็อกได้ครับผม มาเที่ยวเรื่อยๆป่ะครับ
อันมาตุลากับได้แวะมากครับโอเคมาจะ
ได้เข็มขัดให้ลูกชายเพื่อนพี่น้อง
แต่ว่าฉันก็อยากได้
เหลืออะไรอีกลูก
ไม่รู้ครับ
เหลืออะไรอีกครับไม่รู้น้ำหอมได้แล้วเข็มขัดได้แล้ว
ได้น้ำหอมไปขวดหนึ่งกับเข็มขัดจ้า
เออ โอ้ข้าวเหนียวไปจ้ำเจ้าแมงดาปาดโต
ครับเดี๋ยวมา
ในแนวกินแรงแล้ว
แนวกินเลี้ยงเขา
พ่อใส่กรองอีกบอก
ไส้กรอกไหม
<laughs> แล้วแต่
เออต้อง
เอาไปกินบ้านเหรอ
ไม่เอาไปกิน
อ๋อกินนะกินหน้างานนี้
กินข้างหน้านี่แหละ
อ๋อแล้วแต่ชอบครับ
เอาเปรี้ยว
แล้วแต่ชอบ
อันนี้อะไรเส้นวุ้นเส้น
เอาไปจ้ำบ้านซีแกมไง เอาไปจ้ำอยู่บ้านซีแกม ไปห่อหนึ่งรถข้าวเหนียว
ที่เราบอก
เออเอาข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งรถ
เดี๋ยวพี่เบิร์ดไม่อิ่ม
นาน
เอามาเพิ่มอีกห่อหนึ่งนะ
นาน
กินหลายๆจังเลยกับ
เดี๋ยว แต่แต่ว่าพี่พี่เหมือนห่อเดียวแต่บอสสองห่อได้ไหม
อุ้ยห่อได้แทบไม่หมดเป็นเท่าไหร่นะ
เอาเดี๋ยว ซื้อเพื่อไผ่สันนะ ซื้อเพื่อไผ่สันซื้อสามห่อคน
เดี๋ยวมากินเอา
พี่น้องครับย่างไปย่างมามาพอซุปเปอร์สตาร์เมืองขอนแก่นครับ
ว้ายลูกติด
พี่บิวพรประภาครับ
ลูกติดค่ะพี่น้อง
พ่อพ่อแม่แม่พ่อแม่ม่าน แม่ม่านอุ้มลูก
ลูกดิกไหมเด้อหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ย่างไปย่างมาพอกันเซยเนาะ
คือบอกคือหัวตายางบอก
คือหอทายัง ให้ลองให้ได้
จ้างร้องค่ะ
ก็ต้องยอดค่ะลองอยู่แล้วค่ะ ไปบอกกันเด้อ
โอเคเจอกัน หาน้องกินกันมาโผล่ เมื่อกี้ร้องทองไปแล้วอันจานหนึ่ง
สวัสดีครับ
ได้ได้
ได้
เอาธรรมดาไปก่อน
หนึ่ง
โอเคพี่น้องเขากลับบ้านกลับซองดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง เดินทางอีกนะครับต้องเดินทางทั้งวันอีกพัทยาเจอกันพรุ่งนี้ที่พัทยาสายสามลานป่าเกลือแสงทองฟินแลนด์เต็มวงเต็มรูปแบบนะคะบ๊ายบาย